ต่อเนื่องไปดูอีกหนึ่งบริษัทที่ก็ส่งสัญญาณเช่นกันว่าผลประกอบการงวดไตรมาส1จะออกมาดีนั่นคือ WHA Corporation หรือหุ้น WHA นั่นเอง คุณจรีพรจารุกรสกุล ประธานคณะกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม WHA ก็เปิดเผยนะครับ แนวโน้มผลการงานงวดไตรมาส1จะออกมาดีมากตามยอดขายที่ดินที่เพิ่มขึ้น โดยจะใกล้เคียงกับคาดการณ์ของบริษัทหลักทรัพย์หลายแห่งนะครับ ทั้งนี้บริษัทจะมีการประชุมคณะกรรมการเพื่ออนุมัติผลการดำเนินงานของงวดไตรมาส1และประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 10 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ คล้ายคลึงกับกรณีของ North East Rubber นะครับ
ครับ
แนวโน้มผลประกอบการต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาส 2 ยังคงเห็นสัญญาณเชิงบวกอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากมีลูกค้าที่อยู่ในหลากหลายอุตสาหกรรมทั้งที่เป็นกลุ่มยานยนต์ และไม่ใช่กลุ่มยานยนต์ที่เข้ามาติดต่อซื้อที่ดินจำนวนมาก โดยขณะนี้ทาง WHA ก็อยู่ระหว่างการเจรจากับลูกค้ารายหนึ่ง ที่มีความสนใจซื้อที่ดินหลายร้อยไร่นะครับทางนี้คาดการณ์ว่าจะสามารถปิดดีลได้ภายในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ
นะครับแล้วก็ไปดูภาพรวมทั้งปีฮะคุณจริพรก็บอกว่าปี 2017 เนี่ยบริษัทมั่นใจว่าจะมีรายได้โดยรวมนะฮะเติบโตเป็นตัวเลข 2 หลักขึ้นไปนะครับจากปี 2566 ที่ผ่านมาที่ทำสถิติ all time high นะครับ 17,200 ล้านบาทด้วยกันนะครับรายได้ที่เพิ่มขึ้นก็มาจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนิคมอุตสาหกรรมนะฮะที่มีเป้าหมายผลักดันยอดขายนะครับ 2,275 ไร่ ก็แบ่งเป็นเวียดนามประมาณสัก 625 ไร่ ไทย 1,650 ไร่ด้วยกันธุรกิจที่ 2 ก็คือโลจิสติกฮะก็มีเป้าหมายที่จะมีการเพิ่มพื้นที่อีกประมาณ 200,000 ตารางเมตรนะครับแล้วก็ในเวียดนามเนี่ยอีกประมาณสัก 35,000 ตารางเมตรนะครับแล้วก็เตรียมที่จะขายสิทธิ์การเช่าทรัพย์สินในโรงงานและคลังสินค้าเนี่ยพื้นที่ประมาณสัก 213,000 ตารางเมตรนะครับมูลค่า 5,290 ล้านบาทอันนี้ก็จะขายเข้ากองรีดนั่นเองนะครับ3ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภคต่างๆนะครับก็คาดว่าจะมียอดจำหน่ายและบริหารจัดการน้ำรวมอยู่ที่178ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็ธุรกิจที่4ครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลนะครับอันนี้ก็ถือว่าจะเติบโตอย่างโดดเด่นนะครับแล้วก็จะมีการพัฒนาโครงการที่เรียกว่า Green Logistics อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ
มีกระแสข่าวที่เกิดขึ้นกรณีของ Tesla ที่แสดงความสนใจเข้ามาลงทุน
ครับ
ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็พุ่งเป้าไปที่การพัฒนา สายการผลิตในพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรม WHA ทางคุณจรีพรก็ระบุนะครับถึงกรณีนี้ว่า Tesla เนี่ยซึ่งเป็นยานยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาและของโลก ที่มีความต้องการจะซื้อที่ดินจำนวนประมาณ 2,000 ไร่นั้นเนี่ยขณะนี้ไม่สามารถสรุปได้ว่า Tesla จะเลือกที่ดินของใคร แต่ในส่วนของ WHA เองก็มั่นใจ
ครับ
ว่ามีศักยภาพมากพอที่จะรองรับลูกค้าทุกราย
อือฮึ
ที่เข้ามาลงทุนโดยเฉพาะในประเทศไทยแล้วก็ประเทศเวียดนาม
อืม
คือผมว่าวันนี้นะฮะโอเคก็เป็นไปตามมารยาทแหละ
ครับ อะฮะ
ไม่มากก็น้อย WHA คงจะมีการพูดคุยกับทาง Tesla อยู่
ครับ
นะฮะแต่การที่บอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้ว่า Tesla จะเลือกการลงทุนอย่างไรที่ไหนเนี่ย
อือฮึ
ตรงนี้ก็เป็นไปตามข้อเท็จจริง
ครับ
นะแต่ทีนี้ดูองค์ประกอบ
อืม
แวดล้อมอื่นๆ
อา
คือการจะเข้ามาวางสายการผลิตรถยนต์
ครับ
โดยเฉพาะตัวของ รถยนต์ EV เนี่ย
อือฮึ
นะฮะ มันก็ต้องดูในแง่ของ supply chain ด้วยไหม
อา Supply Chain ใช่ถูก
เรื่องของ supply chain คือถ้ามี
ครับ
supply chain ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
อะฮะ
ตรงนี้มันก็จะยิ่งทำให้ต้นทุนในการผลิตรถยนต์
ครับ
มันมีความได้เปรียบ มีความ
อืม
ที่เรียกว่า competitiveness เนี่ย
อือฮึ
มากขึ้นนะฮะ
อืมครับ
ก็น่าสนใจว่าปัจจุบันเอง WHA ก็
อือฮึ
ให้การรองรับ
อือฮึ
นะฮะ ผู้ประกอบการ ในหลายส่วนที่เกี่ยวข้อง
อือฮึ
กับการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว
อืมๆ
นะตรงนี้มันจะเป็น environment
อือฮึ
เป็น ecosystem
ครับ
ที่ดูแล้ว Tesla ยังไงก็ต้องเลือก WHA
อืม
หรือเปล่า
เออๆๆๆ
อันนี้ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ก่อนนะ
อาๆๆ
คือเรื่อง supply chain เนี่ยสำคัญมาก
อืมเพราะอย่าลืมนะครับก่อนอันนี้พื้นที่ของ WHA มีทั้ง BYD
ครับ
ฉางอันอยู่ในพื้นที่ของ WHA แล้วก็ Supply Chain ของ ทั้งฉางอันแล้วก็BYD เนี่ยก็อยู่ในพื้นที่นั้นหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจในตรงนี้นั่นเองนะครับ
ทางบริษัทหลักทรัพย์ธนชาติก็ยังคงคำแนะนำซื้อหุ้น WHA นะครับให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 5 บาท 80 สตางค์
ครับ
โดยมองความต้องการที่ดินยังคงแข็งแกร่งนะครับในช่วงไตรมาส 1 มียอดขายหรือว่า Pre-sale ที่ดินจำนวน 633 ไร่ ก็เพิ่มขึ้นมา 30% นะฮะเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาส 1 ของปี 66 แม้ว่าจะเป็นช่วง low season ก็ตาม ขณะเดียวกันบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า
ครับ
ก็ระบุนะฮะคงคำแนะนำซื้อหุ้น WHA ให้ราคาเหมาะสมไว้ที่ 5 บาท 85 สตางค์
ครับ
โดยประเมินผลการดำเนินงานงวดทั้งปี 2567 จะทะยานขึ้นทำสถิติสูงสุดใหม่
อือฮึ
หรือว่า all time high ได้ในปีนี้ครับ
อืม อืมนะครับก็เรียกว่า all time high แล้ว all time high อีกในปีนี้นั่นเองนะครับอา